หลายๆคนนะครับกำลังเผชิญกับปัญหานอนหลับไม่เต็มอิ่ม เครียดง่าย ตื่นมาไม่สดชื่น สารสกัด ซี บี ดี นะครับกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกว่ามีคุณสมบัติช่วยให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด และทำให้การนอนหลับนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ครับ ดิฟได้นำ ซี บี ดี จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยนะครับมาพัฒนาเป็นอาหารเสริม เพื่อช่วยดูแลทั้งการนอนแล้วก็การผ่อนคลาย หาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านขายยาชั้นนำกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศนะครับ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาความเครียดหรือว่าการนอนเนี่ย แอดไลน์มาปรึกษาได้ฟรีเลยนะครับที่แอดไลน์ดิฟตังกุยนะครับหรือว่ากดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ
สวัสดีครับ YouTube นักกุยสังกุยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาคุยกันถึงเกมพรีเมียร์ลีกสุดมันเมื่อคืนที่ผ่านมากันหน่อย จริงๆก็มีเตะกันหลายคู่นะนะว่าแต่ว่าขอโฟกัสไปที่เกมที่ Stadium of Light นะครับ ทีมจ่าฝูงอาร์เซนอลไปเยือนซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านนะครับ ในฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอลมีไปเยือนภาคอีสานนะนะครับตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษเนี่ยทั้งนิวคาสเซิลทั้งซันเดอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โอ้โห เป็นสองเกมที่อาร์เซนอลคือจัดจริงๆนะครับเหนื่อย เกมนิวคาสเซิลเนี่ยอาร์เซนอลทำได้นะคือได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมทดเวลาเอาสามคะแนนกลับมาได้แต่เกมเมื่อคืนที่ผ่านมากลายเป็นว่าไปโดนช่วงทดเวลานะครับ สามคะแนนที่ถืออยู่กระเด็นหลุดไปสองเหลือหนึ่งคะแนนกลับมาแต่ว่าถ้ามองไปถึงรูปเกม มองไปถึงการต่อสู้เนี่ย ก็ต้องให้เครดิตซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับเล่นดีแบบดีจริงๆในฤดูกาลนี้ซันเดอร์แลนด์เล่น เล่นดีมากๆในหลายนัดนะครับมีหลุดบ้างแต่ไม่เยอะแต่ว่าโดยเฉพาะเกมในบ้านของตัวเองเนี่ยซันเดอร์แลนด์คือทีเด็ดจริงๆนะครับหรือว่าต้องชื่นชมการ ทำงานของทางเลชิสเลบิส กุนซือของพวกเขามากแล้วก็การตอบสนองของผู้เล่นเนี่ย คือเล่นแบบนี้แฟนบอลได้ใจได้เรียกว่าต้องบอกว่าได้ใจแฟนบอลนะครับ แล้วต่อให้แพ้นะผมว่าแฟนซันเดอร์แลนด์ก็ก็เคืองทีมไม่ลงเล่นดีจริงๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วผมก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลเองก็ ใจหนึ่ง ก็คงเสียดายอะนะเพราะว่าจะชนะอยู่แล้วถูกไหมฮะเกมยากอีกเกมหนึ่งจะชนะอยู่แล้ว แต่ไปโดนตีเสมอ แต่ว่าก็คงจะจะต้อง ปรบมือให้ซันเดอร์แลนด์เหมือนกันนะว่าเขาเล่นดีจริงๆไม่มีนอกเกมเลย เล่นหนักๆในเกมแล้วก็ใช้ ใช้ทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์นะครับ เกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลลงเตะก่อนก่อนเตะเนี่ยเตะไปสิบนัดมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนก็มีโอกาสที่จะฉีกหนีทีมที่ตามมาโดยเฉพาะที่เป็นเต็งสองเต็งสามอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย ฉีกหนีออกไปอีกนะครับก่อนลงเตะอาร์เซนอลนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ หกคะแนนนำลิเวอร์พูลอยู่เจ็ดคะแนนแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยสองทีมเนี้ยซิตี้กับลิเวอร์พูลต้องมาตัดแต้มกันเองด้วยเพราะนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของอาร์เซนอลแต่ว่าก่อนเกมเนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันว่าโอเคแหละอาร์เซนอลแม้ว่าตามหน้าเสือจะดูดีกว่าแล้วก็น่าไว้วางใจได้มากกว่าแต่การไปเยือน Stadium of Light ในฤดูกาลนี้ที่แม้ซันเดอร์แลนด์จะเป็นทีมน้องใหม่นะแต่ว่าเล่นดีจริงๆนะครับก็เป็นหนึ่งในเกมที่อันตรายเหมือนกันแล้วสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับซันเดอร์แลนด์เกมเมื่อคืนเนี่ย เล่น เรียกว่า ระบบ ห้า สี่ หนึ่ง เลยนะคือทิ้งวิลสันอิซิดอร์ไว้ข้างหน้าคนเดียวเบทานตาโอเล่เอนโซเลเฟกานิชาก้าแล้วก็โนอาซาดิกี้ก็เป็น กองกลางยืน เรียกว่าเป็นสกรีนด่านหน้าไว้ก่อนนะครับไทรฮูมแบ็กขวาไลไลนิโดแบ็กซ้ายแล้วก็ยังมีนอร์ดี้มูเคียเล่แดนบัลลาดแล้วก็ลุชาเรลเกลียทุยดาซึ่งปกติก็เป็นแบ็กนะก็ขยับเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์ตัวในนะครับผู้รักษาประตูยังเป็นโรบินเลิฟ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยก็จัด ชุดที่ผมว่าก็ถือว่าดีสุดในเวลานี้แหละนะครับเพราะว่าโอเควิกตอร์เยเคเลสเจ็บใช้มิเกลเมริโนเล่นเป็น false nine นะแล้วก็มีเลนโดทอสซาซ้ายบูกโยซาก้าขวานะครับกองกลางก็มาตินซูบิเมนดี้มีเดแคลไลส์แล้วก็ เอเบรชิเอเซ่นะครับแบ็กซ้ายริคาโดคาราฟิออรี่แบ็กขวายูเลียนทิมเบอร์คู่เซนเตอร์แบ็กวิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาคาเยสแล้วก็ผู้รักษาประตูดาบิดลายาไม่มีอะไรน่าประหลาดใจหรือว่าตั้งตั้งคำถามอะไรเพราะว่า ว่ากันด้วยฟอร์มล้วนๆนะครับซึ่งตอนนี้เรนโดทอสซาก็ได้รับความไว้วางใจอย่างต่อเนื่องนะครับ ซันเดอร์แลนด์ก็มีอิซิดอร์นะครับกองหน้าตัวสูงใหญ่ คอยเก็บบอลแล้วก็เก็บบอลได้ดีนะแล้วก็ใช้บอล โยนเข้าไปไม่ต้องไม่ต้อง ซับซ้อนอะไรมากนะครับ งัดบอลโด่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลปล่อยบอลตกเนี่ย อันนี้งานเข้านะครับบอลตกเมื่อไหร่เนี่ย เล่นยากตลอดเพราะนั้นอาร์เซนอลต้องพยายามชิงเล่นจังหวะแรกให้ได้ในหลายๆครั้งนะครับแล้วก็จะคลายสมาธิไม่ได้เลยสมาธิจะหย่อนยานไม่ได้เกมความเข้มข้นมันสูงเพราะว่าซันเดอร์แลนด์ก็เข้าหาเข้าใส่ไม่ให้ผู้เล่นอาร์เซนอลได้มีโอกาสพลิก ทำเกมได้ง่ายๆเลย นะครับ เอ่อแล้วก็จำกัดโอกาสการยิงของอาร์เซนอลได้ดีนะเกมเรียกว่าไม่ได้มีความไหลลื่นอาจจะได้ครองบอลนะแต่ว่า เจาะเข้าทำไม่ได้โดนบีบ ก็ต้องหมุนวนกลับมาหรือว่าบอลกระเด้งต้องไปเก็บจังหวะสองเอามาบุกใหม่บุกใหม่ก็ยังบุกไม่ขึ้นรูปเกมมันเป็นประมาณนี้เพราะว่าซันเดอร์แลนด์ยืนกันดีจริงๆนะครับแล้วก็ เอ่อจังหวะห้าสิบจังหวะที่แบบ ถ้าเข้าพรวดโดนแต่หลบเนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็มีสมาธิพอที่จะไม่ไม่ไม่เข้าพรวด เล่นระวังนะครับแต่ที่แน่คือการเข้าหาปรีเข้าหาเนี่ยทำให้ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยเล่นลำบากจริงๆแล้วซันเดอร์แลนด์ก็อาศัยจังหวะลูกนิ่งลูกโยนลูกบอม ในการเล่นงานแล้วนาทีสามสิบหกซันเดอร์แลนด์กลายไปเป็นได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับอย่างที่บอกการครองบอลเนี่ยเป็นของอาร์เซนอลแต่ว่า จังหวะลูกนิ่งเนี่ยซันเดอร์แลนด์ก็เล็งอยู่ จังหวะฟรีคิกในแดนตัวเองนะครับโรบินเลิฟ ทิ้งบอลยาวขึ้นไปเนี่ยวางบอล เข้าเขตโทษเนี่ยบัลลาดแดนบัลลาดนะครับอดีตนักเตะของอาร์เซนอลเองนะเด็กปั้นเลยอยู่กับทีมมาตั้งแต่แปดขวบแล้วก็แดนบัลลาดเป็นตัวทีเด็ดของซันเดอร์แลนด์เลยนะครับใครที่เล่นเกมแฟนตาซีเนี่ยใส่บัลลาดไว้ได้นะเป็นกองหลังที่แบบขึ้นไปมีส่วนกับการทำประตูอยู่เรื่อยๆแหละนะ บอลวางข้ามมาเนี่ยบัลลาดเขาประกบกับไลซ์อยู่ตรงว่าเดแคนไลซ์เนี่ยประกบแดนบัลลาดอยู่แล้วก็ขึ้นโหม่งทั้งคู่ปรากฏว่าบอลมันสูงโหม่งไม่โดนทีนี้บอลไม่โดนก็เลยเข้าเขตโทษ พอบอลเลยเข้าเขตโทษเนี่ย มันห้าสิบ ห้าสิบแล้วแล้วจังหวะตรงนั้นเนี่ยกาเบรียลเข้าไม่ทันนอร์ดี้มูเคียเล่นะครับมูเคียเล่ก็โหม่งตั้งคืนกลับมา แล้วบัลลาดไวกว่าไลซ์เนี่ย คือพอกระโดดโหม่งไม่ถึงหันมาปุ๊บ เจอเพื่อนโหม่งตั้งเนี่ยบัลลาด ปรีเข้าหาชิงเล่นได้ก่อน ไม่ค่อยเห็นเดแคนไลซ์พลาดแบบนี้นะหมายถึงว่าเสียท่าอย่าใช้คำว่าพลาดเลยเสียท่าให้คู่ต่อสู้แบบนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นหรอกปกติเขาก็เป็นคนที่มีความ alert มีความตื่นตัวแต่จังหวะนี้ต้องต้องยอมว่าบัลลาดเขาชิงเล่นได้สวย โหม่งไม่โดนหันมาแล้วก็เข้าหาพื้นที่เลยแล้วพอโหม่งตั้งมาเขา เกี่ยวบอลแล้วก็ถั่วตูมเข้าไปเลยโอ้โหยิงมันมากนะครับยิงไม่เหมือนกองหลังยิงแบบ หนักหนักหน่วงแล้วก็เลยเป็น ประตูแรกที่อาร์เซนอลเสียในรอบแปดเกมคลีนชีทมาแปดนัดติดต่อกันเนี่ยในทุกรายการโดนแล้วนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะ เล่นดีเพียงแต่ว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขายกระดับการเล่นขึ้นมาได้ได้ ได้เป๊ะจริงๆ เกมในบ้านเขาเป็นทีเด็ดมากๆนะครับอาร์เซนอลเองมีความน่ากลัวอยู่บอลเปิดบอลครอสเนี่ยผมว่าการ การมีอยู่ของ นิโคล่าโยแวร์หรือโยเวอร์เนี่ยนะครับโค้ชลูกนิ่งเนี่ย เขาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของอาร์เซนอลในเรื่องพวกนี้ด้วยนะคือนอกจากบอลลูกนิ่งแล้วเนี่ยผมว่าบอลเปิดบอลครอสของอาร์เซนอลเนี่ยโยนได้น่ากลัวนะ โอเคแหละเข้าเป้าบ้างไม่เข้าเป้าบ้างแต่ว่า วิถีของบอลเนี่ยบอลมันพุ่งน่ากลัวนะครับเดแคนไลซ์ทอสซาพวกนี้โยนหรือว่าแม้กระทั่งคาราฟิออรี่ทิมเบอร์เนี่ยแบ็ค ผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยบอลบอลครอสบอลโยนเนี่ยน่ากลัวนะครับ ใน ในช่วงทดเวลานะครับครึ่งแรกนี่ทดเวลานานหน่อย เก้านาทีนู่นเพราะว่ามีมีเรื่องของปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอะไรด้วย มีจังหวะที่อาร์เซนอลก็ใช้การ bomb เข้าไปเหมือนกันอาร์เซนอลมีทั้งลูกสั้นลูกยาวนะลูก bomb เขาก็ทำได้ดีแล้วก็เป็นจังหวะที่เดแคลไลส์เนี่ย cross จากขวาเข้าไปที่ว่า cross น่ากลัวเนี่ย cross ได้น้ำหนัก สกัดออกมาแถวสองอาร์เซนอลเก็บได้คาราเฟลลี่ก็โยนเข้าไปอีกพอโยนไปซาก้าหม่งตั้งให้ลูกนั้นน่ะซาลิบาได้ยิงโล่งๆเลย เพียงแต่ว่า ความกดดันความบีบคั้นมันทีมกำลังต้องการประตูใช่ไหมทดเวลาแล้วด้วยอยากจะยิงให้ได้ก็ จังหวะยิงมันเลยอาจจะไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะบอลมันกระดอนเข้าหาตัวใกล้ด้วยก็ยิงยิงไม่ง่ายหรอกนะครับก็ข้ามคานออกไป นะแล้วก็ ซันเดอร์แลนด์เองในช่วงทดเวลานาทีที่เก้าครึ่งแรกเนี่ยเกือบจะหนีเป็น สองศูนย์ เหมือนกันนะก็เป็นลูกโยนเนี่ยเขาเลือกโยนไปเสาสองนะครับโยนไปเสาสองแล้วก็หม่งตั้งมา อันนี้ลูกโยนมา ทาง เลอเฟเอนโซเลอเฟก็แตะคืนมาให้กับมูเคียเล่ทีนี้มูเคียเล่เนี่ยเขาเลือกยิงหลังเท้า ยิงหลังเท้าแล้วมัน มันผิดเหลี่ยมนิดนึงมันก็เลยบิดออกเสาแรกไปออกหลังไป ลูกนั้นยิงมุมกว้างมันค่อนข้างจะเปิดนะอ่ะแต่ว่าก็โอเคมันเป็นการตัดสินใจยิงก็ถือว่าเป็นจังหวะสำคัญถ้ายิงเข้าก็หนีเป็น สองศูนย์ แต่ว่าภาพที่เห็นคือซันเดอร์แลนด์เนี่ย เล่นดีมีแบบแผนมีแบบแผน เล่นไม่จำเป็นต้องไปไปครองบอลสู้เขาเล่นมีแบบแผนไม่ลนลานเลยแล้วก็กล้าเล่น กล้าเล่นแล้วก็พุ่งเข้าชิด ตั้งรับตั้งรับ สองแนวเลยก็ทำทำได้ดี โจทย์ใหญ่คืออาร์เซนอลเลยเจาะยังไงนะครับทีนี้ครึ่งหลังเนี่ยได้เห็นอาร์เซนอลมีบอลเบิ้ลจังหวะเดียวเร็วขึ้นนาทีห้าสิบสองเนี่ย ลูกบอลทางซ้ายเนี่ยไหลมาซูบิเมนดี้เบิ้ลทีเดียวลูกนั้นซาก้าหลุด แล้วก็ได้ยิงนะครับแต่ว่าเขายิง หักข้อมากไปหน่อย มันเลย ป้านออกเสาไกลไปนะครับก็เป็นเป็นจังหวะที่แบบได้เห็นมากขึ้นการชนะเอาชนะบอลรับต่ำได้คุณต้องเร็วแล้วก็แม่น นะอย่างจังหวะแบบเนี้ยบอลแบบเปลี่ยนทิศทางกระทันหันนะซูบิเมนดี้เนี่ยผมว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งยิ่งเล่นก็ยิ่งเนียบ ในเกมเนี้ยเกมเนี้ยเกมเดียวก็ได้เห็น ความอันตรายในอีกแบบหนึ่งของซูบิเมนดี้นะ จังหวะสอดเข้าเขตโทษหรือว่าจังหวะการอ่านบอลสองบอลที่จะถูกสกัดมาแถวหน้าเขตโทษหัวกะโหลกเนี่ย แล้วเขาจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำได้ดีแล้วเนี่ยเกมเนี่ยยังมีทะลุเข้าไปยิงนะอาจจะไม่ได้ประตูแต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณให้เห็นว่า กองกลางอาร์เซนอลเนี่ยนอกจากมิเกลเมริโน่ที่ถือว่าเป็นทีเด็ดเป็นตัวแบบแสบๆยิงประตูได้แล้วเนี่ยซูบิเมนดี้เนี่ยเริ่มเริ่มมีภาพตรงนี้ให้เห็นอีกคนหนึ่งแล้วนะ แล้วยังไม่รวมเดแคลไลซ์อีกนะครับอาวุธของอาร์เซนอลตอนนี้มันค่อยค่อยมีขึ้นมา ชัดๆ เรื่อยๆ นาที ห้าสิบสี่ เนี่ยหลังจากจังหวะเมื่อสักครู่ นิดเดียวอีก สอง นาทีอาร์เซนอลตีเสมอได้ ก็เป็นการยิงของซาก้า ซึ่งมาจากการบีบ บีบแย่ง ลูกนั้นน่ะ ซันเดอร์แลนด์ออกบอลมาเนี่ยเอนโซเลอเฟไม่ได้เปรียบนะ คือออกบอลมาตัวด้านข้างมันโดดเดี่ยวไปหน่อย แล้วโดนรุมเข้ามาเดแคลนไรซ์เข้ามารุมก่อน ทีนี้เลอเฟไม่เตะออกเขาก็พยายามพาบอลหนี แต่มันหาตัวให้ไม่ได้เลยลูกนั้น มองวิโอเคเรามองว่าผู้เล่นซันเดอร์แลนด์เนี่ยไม่มีเพื่อนเข้าไปช่วยหาช่องให้เลอเฟแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือแฟนอาร์เซนอลเนี่ย รุมล้อมอยู่รอบตัวเลอเฟเลยนะครับ การขยับตัวของผู้เล่นอาร์เซนอลด้วยก็ทำให้เลอเฟเนี่ยออกบอลยาก ทีนี้พยายามจะพลิกพยายามเอาตัวรอดมันไม่รอดครับเดแคลนไรซ์สกิดนิดเดียวแย่งบอลมาได้ กลายเป็นว่าเป็นการบีบ pressing แดนบนแล้วแย่งได้ ทีนี้แย่งได้เนี่ยโอกาสมาแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคุณมีผู้เล่นอยู่มากกว่าเกมรับด้วยซ้ำนะครับ แย่งได้ทำเร็วไหลให้เอเซ่เอเซ่ต่อให้เมริโนพอเมริโนได้บอลดึงจังหวะนิดเดียว รอซาก้าวิ่งเข้าช่องเข้าพื้นที่เนี่ย ไหลให้ซาก้าแล้วซาก้าก็ยิงยิงดีมาก ยิง perfect เกี่ยวด้วยซ้ายข้างถนัด ยิงด้วยขวาข้างไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าทิศทางน้ำหนักยิงเบียดเข้าเสาแรก โอเคแหละ ทาง โรบินเลิฟ ก็คือคือผู้รักษาประตูโดนยิงเสาแรกเนี่ยมันก็ มันโทษคนอื่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าลูกนี้ก็อาจจะนะต้องให้เครดิตทางทางซาก้าด้วย เพราะเขายิงด้วยเท้าข้างไม่ถนัด แล้วบอลมันเรียดแรง แล้ว เรียกว่าเบียดเสาเข้าไปเลยอะนะครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะเอ่อพอหลังจากนั้นเนี่ยเกมของซันเดอร์แลนด์ดูจะดูจะช็อตไปเขามองเห็นว่าเขาพยายามที่จะ ตั้งสติตั้งหลัก แล้วก็รู้ดีว่าอาร์เซนอลบุกต่อแน่นะครับอาร์เซนอลเอาประตูที่สองต่อแน่ พยายามตั้งหลักให้มันนิ่งให้แน่นนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมตอนนั้นน่ะมันเป็นอาร์เซนอลที่ได้ใจมากขึ้น แต่ก็ต้องใช้เวลาร่วมๆยี่สิบนาทีนะกว่าจะทำประตูที่ต้องการได้ประตู สองหนึ่ง นะครับ ก็เป็นจังหวะที่อาร์เซนอลถ่ายบอลไปมาแล้วไปถึงทรอสซาทางซ้ายนะครับทรอสซาเนี่ยมีโนอาซาดิกี้ประกบอยู่ ซึ่งซาดิกี้ประกบดีเลยนะ ประกบ จังหวะตามขยับโยกก็ตามตามไม่ให้มีพื้นที่ เพราะว่าทรอสซาเนี่ย โยกถ้าหลงหลงเข้าตัวหลงเข้าตัดอ่าหลงเข้าบังเหลี่ยมในโดนโยกออกนอก หลง บังเหลี่ยมนอกตัดในนี่ยิ่งอันตรายเลย แล้วจังหวะนี้เนี่ย ผมว่าสิ่งที่ต้องชมนะคาราฟิโอลี่คนแรกก่อน จังหวะที่ทรอสซากำลังโยกดวลกับซาดิกี้เนี่ย คาลาฟิออรี่เขาวิ่งมาแล้ววิ่งตีทำทางมาแล้วด้านนอกนะครับเป็นเรื่องปกติ ทำหน้าที่ของตัวเองได้บอลไม่ได้บอลไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างแรกเลยคือดึงผู้เล่นของซันเดอร์แลนด์ได้ซึ่งซาดิกี้เขาไม่ตามเพราะว่าเขาคุมทรอสซาอยู่เขาชี้ชี้ให้เพื่อนเนี่ยตามนะครับก็มีเพื่อนตัวหลังเขาเนี่ยที่เดิมต้องมาซ้อนเขาเนี่ย ขยับตามคาลาฟิออรี่ทีนี้ ตัวนั้นเพื่อนขยับแล้วแต่ สิ่งที่พลาดตามมาคือซาดิกี้เนี่ย ไปเอียงตามนิดเดียวนะครับลองดูดูภาพช้าเนี่ยซาดิกี้ขยับตามนิดเดียว คือลูกเนี้ยเพื่อนตามไปแล้วเขายังต้องคุมทรอสซาแต่สมาธิเขาเหมือนเสียไปนิดเดียวจากที่ชิดๆอยู่นะ เขาไปเบี่ยงขยับตามนิดเดียวเอง ทรอสซาแตะออกขวา พื้นที่ตรงนี้คือโล่งเลยเหมือนเชื้อเชื้อเชิญเลยนะครับ แต่ลูกนี้มันก็ต้องชมการยิงของทรอสซาด้วยโอเค ถือว่าคุณฉกฉวยจังหวะ โอกาสจากความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ละคุมชิดอยู่ดีๆขยับห่างนิดเดียวเนี่ยมีพื้นที่แล้วแต่พื้นที่ตรงนั้นไม่ได้ยิงง่ายๆครับมันยังอยู่นอกเขตโทษแล้วก็ ค่อนข้างจะไกลอ่ะเอาจริงๆคือเป็นระยะหวังผลได้ก็จริงแต่ว่าเขายิงยิงดีมากๆยิงกดตูมเดียวเนี่ยหลังเท้าบอลเสียบใต้คานเข้าไปเลยยิงดีนะครับก็อันนี้ต้องชมทรอสซานะครับฟอร์มกำลังดี ก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลพลิกมานำ สองหนึ่ง เหลือ สิบห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยคราวนี้โจทย์มันอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์แล้วรับไม่ได้แล้วต้องบุกแล้วซันเดอร์แลนด์ก็ทำให้เห็นว่าเขาบุกกดดันก็ทำได้นะครับ คือ ในฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลพอขึ้นนำเนี่ยเรียกว่าแทบจะปิดเกมได้หมดเลยเกมนี้เนี่ยก็เห็น อาร์เตต้านะครับเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนเอเซ่ออกนาทีแปดสิบแปดนะแล้วก็ส่งคริสเตียนมอสเกล่าลงไปเนี่ยคือทีมจำเป็นต้องเล่นเกม เน้นเกมรับแล้วนะครับแล้วก็การเปลี่ยนตัวของอาร์เตต้าเนี่ยเปลี่ยนคนเดียวเองนะ ตรงนี้ก็อาจจะบอกให้เห็นถึงว่าความเข้มข้นของเกมนี้เนี่ยมันเข้มข้นสูงมากสูงถึงขนาดที่ว่า อาร์เตต้าตัดสินใจว่าไม่ไม่เปลี่ยนใครอะเกมเดี๋ยวมันจะเสียสมดุลนะครับโอเคเปลี่ยนตัวเนี่ยมันได้ความสดก็จริงแต่ว่า เรียกว่าความเข้มข้นของเกมเนี่ยความตึงเครียดเนี่ยมันทำให้เขาเปลี่ยนไม่ได้นะครับจำเป็นต้องใช้ผู้เล่นชุดเดิมเนี่ย เล่นไปก่อน ซันเดอร์แลนด์ก็ เร่งจังหวะเกมมากขึ้นมีโยนบอมเข้าไปกดดันเขาใช้จุดเด่นของตัวเองเนี่ยโยนเข้าไปนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็ยันไม่อยู่นะนะครับนาทีเก้าสิบบวกสี่ อาร์เซนอลก็อ่าอาร์เซนอลก็โดนนะครับเสียประตูที่สองนะก็เป็นแบรนด์บล็อบบี้ซึ่งเป็นตัวสำรองเนี่ยลงสนามไปก่อนหน้านั้นบล็อบบี้นี่ ลงไปตั้งแต่นาทีหกสิบสามเลยนะนะครับลงไปแทนอิซิดอร์ก็อิซิดอร์ก็ วิ่งเยอะชนเยอะ ก็อาจจะหมดด้วยแล้วก็ส่งบล็อบบี้ลงไปมี มีความสดเพิ่มขึ้นแล้วก็แข็งแรงเหมือนกันประมาณนี้นะครับ ลูกเนี้ย สองสอง ก็เป็นจังหวะที่หยอดเข้าเขตโทษแล้วก็แดนบัลลาดอีกแล้วครับ บัลลาดโดนคุมสองคนนะนักเตะอาร์เซนอลคุมบัลลาดอยู่สองคนแต่บอล ห้าสิบ ห้าสิบ ตรงเนี้ยอย่างที่บอกครับความเข้มข้นของซันเดอร์แลนด์มันสูงแล้วก็ลูกนั้นโยนไปได้น้ำหนักดีทิศทางดีบัลลาดเนี่ย จังหวะเสียต้องบอกว่าเสีย balance ไปแล้วนะแต่ว่าเขายังหม่งตั้งได้นะครับหม่งตั้งเข้ามาได้ทีนี้พอตั้งเข้ามาแล้วบอลลอยอยู่ เรียกว่าแถวแถวจุดโทษเนี่ย มันเป็นการชิงจังหวะกันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นบอลสองบอลจังหวะสองเนี่ย เป็นการชิงจังหวะกันระหว่างแบรนด์บร็อบบี้กับกาเบรียลมาเกาเยส ซึ่ง ลูกนี้ก็ต้องชมบร็อบบี้เขากระโดดเข้าหาบอลแล้วก็ดีดด้วยข้างเท้าด้านนอก ดีดเหมือนเคาะดีดปึ้ง ก็ผ่านตัวลาย่าเข้าไปลูกนี้ชิงจังหวะได้ก่อนกาเบรียลนะภาพช้าให้เห็นว่ากาเบรียลเนี่ยเขาก้มเขาก้มหัวลงมาจะหม่ง ส่วนบร็อบบี้เนี่ยเขากระโดดลอยตัวดีด ถ้ามองเผินๆมันก็เหมือนยกเท้าสูงแต่ว่าลักษณะนี้ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพว่ามันไม่ฟาวก็คือมันเป็นการก้มหัวต่ำมากกว่า นึกออกใช่ไหมนะครับเพราะนั้นแฟนอาร์เซนอลอาจจะลุ้นว่าลูกนี้ ฟาวจากการยกเท้าสูงแต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าไม่มันเป็นการก้มหัวต่ำลงมา เพราะนั้นมันเป็นการกระโดดลอยตัวดีดบอลธรรมดาก็ค่อนข้างถือว่าเคลียร์แหละนะฮะจังหวะนี้ผมว่าแฟนอาร์เซนอลหลายคนก็ไม่ได้ว่าติดใจเท่าไหร่นะ เข้าเป็นประตู สองสอง นะครับโอ้โหซันเดอร์แลนด์ก็ ต้องเป็นรางวัลของเขาอ่ะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับแต่ว่าเกมนี้มันก็เกือบจะดราม่านะนาทีเก้าสิบบวกเจ็ดนะเรียกว่า แทบจะวินาทีสุดท้ายแล้วอ่ะ อาร์เซนอลแสดงเห็นว่าพวกเขาเนี่ย ก็ประมาทไม่ได้นะอย่าจะไปประมาทพวกเขาไม่ได้ไล่ตีเสมอได้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจสมาธิต้องมี ซาก้าได้โยนเนี่ยลึกไปเสาสองคาริคาราฟิอรี่มงจ่อๆเลยนะครับจังหวะนี้ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์รอดเพราะ นักเตะสองคนเลยอ่ะหนึ่งรอดเพราะโรบินเลิฟผู้รักษาประตูเซฟลูกจ่อๆลูกมงของคาราฟิอรี่มงไม่มีจ่อกว่านี้แล้วมงเสาสองเปรี้ยง เอาตัวกลางแบบกลางตัวให้ใหญ่บล็อกไว้ได้ทีนี้บล็อกไว้ได้บอลมันไม่ไปไหนมันไปกระกระเด้งไปตกอยู่ ในพื้นที่ระยะทำการระยะยิงต้องบอกว่ายิงแบบจ่อๆเหมือนกันอีกคนหนึ่งก็คือมิเกลเมริโนวิ่งมายิงแต่ว่าแดนบัลลาดพุ่งมาบล็อกไว้ได้อีกนะครับขวางไว้ได้อีก โอ้โหลูกนั้น สองจังหวะเนี่ย แฟนบอลซันเดอร์แลนด์นี่ต้องบอกว่าโอ้โหหัวใจแทบวายนะ ก็ไม่ได้ประตูนะครับสุดท้ายจบเกมครับเสมอกัน สองสอง อาร์เซนอลเสียเกินหนึ่งประตูเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ ซีซั่นนี้นี่ไม่มีครับเสียเกินหนึ่งประตูเนี่ยนะครับเกมลีกก็มีแค่เสียให้ลิเวอร์พูลเสียให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียให้นิวคาสเซิล ทีมละหนึ่งลูกแค่นั้นเองซันเดอร์แลนด์ครับทีมแรกที่ยิงอาร์เซนอลได้เกินหนึ่งประตูนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้น อาร์เซนอลก็เลยเก็บได้อีกแค่หนึ่งคะแนน ซึ่งโอเคอย่างที่บอกครับแฟนบอลอาร์เซนอลอาจจะรู้สึกเสียดายนะได้แค่แต้มเดียวสามคะแนนมันกระเด็นไปแต่ว่าผมคิดว่าเกมเนี้ยผลเสมอเนี่ยเหมาะสมนะซันเดอร์แลนด์เล่นดีจริงๆแล้วก็อาร์เซนอลเองก็ ต้องพลิกสถานการณ์กลับมาโดนนำไปก่อนแล้วพลิก กลับมาแซงโอเคแล้วก็โดนตีเสมอ ตอนนี้อาร์เซนอลก็นำหกคะแนนนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยชนะวูฟแฮมป์ตันแล้วก็ขึ้นมาเป็นยี่สิบคะแนนตอนนี้เชลซีอยู่ที่สองอาร์เซนอลยี่สิบหกแต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบเก้านะครับโดนอาร์เซนอลหนีไปอีกหนึ่งเป็นเจ็ดแต้มลิเวอร์พูลมีสิบแปดคะแนนโดนอาร์เซนอลหนีไปอีกหนึ่งเป็นแปด แต่ว่าทั้งคู่มีเกมในมือที่จะเจอคืนนี้ครับอ่ะก็รอดูกันว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงนะที่ เอติฮัดสเตเดียมนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือเกมที่ Stadium of Light เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็น สุดยอดเกมเหมือนกันนะเข้มข้นแล้วก็สนุก แล้วก็ดุเดือดมากๆผมว่าผลเสมอ สองสอง คู่ควรนะนะครับสมควร ซันเดอร์แลนด์ก็ควรได้รางวัลของพวกเขาจริงๆนะครับส่วนอาร์เซนอลก็ได้เห็นแล้วว่าการมีทีมเล็กๆทีมไม่ใหญ่เนี่ย ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันซึ่งพวกเขาก็พยายามไม่ประมาทอย่างที่สุดแล้วแต่มันเอาไม่อยู่นะครับอ่ะโอเคใครมองเห็นอะไรยังไงบ้างกับเกมนี้นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาคุยกันแน่นอนครับก็หลังเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเห็นอะไรกันบ้างก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งวันนี้ พบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ